ประกันสุขภาพเลือกซื้อยังไง และเราควรที่จะเลือกความคุ้มครองเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับประกันกับเบนซ์กันอีกเช่นเคย สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังลังเลใจว่าจะทำประกันสุขภาพ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะซื้อแผนไหน ความคุ้มครองเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ และจะช่วยให้การเลือกซื้อหรือเลือกทำประกันสุขภาพของเพื่อนๆเนี่ย คุ้มค่าและใช้ได้จริง ไปรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับโครงสร้างของประกันสุขภาพนะครับ ประกันสุขภาพเนี่ยเป็นสัญญาเพิ่มเติม อย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆนะครับ จะต้องมีการทำสัญญาหลักก่อน จึงจะทำสัญญาสุขภาพเป็นสัญญาเพิ่มเติมแนบเข้ามาได้ครับ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อประกันสุขภาพครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเลือกเลยก็คือสัญญาหลักนั่นก็คือประกันชีวิต เราจำเป็นจะต้องเลือกสัญญาหลักหรือประกันชีวิตเนี่ยที่มีระยะเวลาในการคุ้มครองนานๆครับ เพื่อที่จะให้ตัวประกันสุขภาพของเราที่แนบเข้ามา มีความคุ้มครองยาวนานและต่อเนื่องครับ สำหรับทุนประกันชีวิต เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเราควรเลือกทำทุนประกันชีวิตที่เท่าไหร่ดี ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทุนประกันชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าความสามารถของแต่ละคน ค่าความสามารถในที่นี้หมายความว่าเราสามารถหารายได้ได้เท่าไหร่ ถ้าเราหารายได้ได้มาก ทุนประกันชีวิตของเราก็ควรจะมากตาม เพื่อปกป้องรายได้ของเราในอนาคตครับ ในส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ถ้าเราเลือกทำประกันแล้ว แต่เราส่งเบี้ยไม่ไหวหรือเกินกำลัง ตรงจุดนี้ก็อาจจะทำให้เราเกิดปัญหาในอนาคตได้ครับ ดังนั้นถ้าให้ดีที่สุด การเลือกทำประกันจะต้องอยู่ในเรทที่เหมาะสมครับ ผมมีเคสตัวอย่างวิธีการคำนวณทุนประกันที่เหมาะสมครับ จากกรณีตัวอย่างเป็นเคสของคุณพักแจออนอายุ 30 ปี คุณพักวางแผนเกษียณตอนอายุ 60 ปัจจุบันคุณพักมีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือน นั่นหมายความว่าใน 1 ปีคุณพักจะมีรายได้อยู่ที่ 240,000 บาทต่อปี เนื่องจากว่าคุณพักวางแผนเกษียณอายุตอนอายุ 60 แสดงว่าคุณพักเหลือเวลาทำงานอีก 30 ปีก่อนเกษียณ กรณีนี้ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณพัก คุณพักจะสามารถหารายได้รวมเท่ากับ 240,000 บาทต่อปีคูณ 30 ปี นั่นก็คือ 7,200,000 บาท และจำนวนเงิน 7,200,000 บาทเนี่ยก็คือทุนประกันหรือค่าความสามารถของคุณพักนั่นเองครับ นอกจากวิธีการคำนวณทุนประกันที่เหมาะสมจากค่าความสามารถแล้ว เรายังมีวิธีการคำนวณทุนประกันที่เหมาะสมจากค่าใช้จ่ายด้วย หากเพื่อนๆอยากได้วิธีการ หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Page ประกันกับเบนซ์นะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลและคำปรึกษาครับ สำหรับวิธีการเลือกซื้อประกันสุขภาพนะครับ ผมก็จะมีวิธีการให้ง่ายๆ 3 ข้อครับ ก็คืออย่างแรกเลย เราจะต้องเลือกแผนที่มีความคุ้มครองครอบคลุมค่าใช้จ่ายครับ อย่างที่2นะครับ ผมจะแนะนำทุกคนเสมอครับว่า แนะนำให้เพิ่มสัญญาเพิ่มเติมผลประโยชน์อย่างเช่นค่าชดเชยครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่า หากเราเจ็บป่วยแต่ละครั้งเนี่ย เราต้องนอนโรงพยาบาลนานกี่วัน ดังนั้นค่าชดเชยจะช่วยให้เราหมดกังวลได้ครับ และอย่างสุดท้ายครับก็คือเราจะต้องสำรวจก่อนครับว่าโรงพยาบาลที่เราใช้เนี่ยเป็นเครือข่ายหรือเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญากับบริษัทประกันที่เราเลือกหรือเปล่า 3 ข้อนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเลือกซื้อประกันสุขภาพได้ดีที่สุดครับ เรามาดูในรายละเอียดแต่ละข้อกันดีกว่าครับสำหรับในเรื่องของความคุ้มครองครอบคลุมค่าใช้จ่าย ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าเราอาจจะต้องทำการบ้านนิดนึง อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆต้องทำก็คือสำรวจค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลที่ดีและทันสมัย อย่างที่2ครับต้องดูว่าโรงพยาบาลที่เราดูไว้เนี่ยหรือเลือกไว้เนี่ยรองรับการรักษาได้ทุกโรคหรือเปล่า มีแพทย์เฉพาะทางพร้อมให้การรักษาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเปล่า และอย่างสุดท้ายครับ ประกันที่เราเลือกควรจะเป็นแผนเหมาจ่าย เพื่อให้ครอบคลุมค่ารักษาในทุกกรณีครับ สำหรับการแนบสัญญาเพิ่มเติมผลประโยชน์หรือค่าชดเชย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแผนประกันแบบไหนครับ เราอาจจะเลือกแนบสัญญาชดเชยกรณีรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ได้ หรือเราอาจจะแนบสัญญาเพิ่มเติมกรณีชดเชยอุบัติเหตุก็ได้ รวมไปถึงสัญญาชดเชยในกรณีตรวจพบโรคร้ายแรงก็สามารถแนบได้เช่นเดียวกันครับ การแนบสัญญาชดเชยในที่นี้จะช่วยให้เราหายกังวลครับ อย่างเช่นสมมุติว่าการเจ็บป่วยครั้งหนึ่งเราไม่เคยรู้เลยใช่ไหมครับว่าเราจะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนานเท่าไหร่ สัญญาค่าชดเชยฉบับนี้จะเปรียบเสมือน เครื่องมือในการชดเชยรายได้ในวันที่เราเจ็บป่วยและออกไปหารายได้ไม่ได้นั่นเองครับ นอกจากแผนประกันที่ครอบคลุมเรื่องค่ารักษาแล้ว บริษัทประกันที่เราเลือกจะต้องครอบคลุมแล้วก็มีเครือข่ายในหลายโรงพยาบาลครับ เพื่อที่ว่าในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลที่เราไปรักษาประจำ การที่บริษัทประกันเป็นคู่สัญญากับโรงพยาบาลเหล่านั้น จะช่วยให้เราได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของการเคลมสินไหมนั่นเองครับ จากวิธีการทั้งหมดเพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเลือกทำประกันสุขภาพเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิด มันขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบที่จะจัดการความเสี่ยงของตัวเราไว้ยังไง เมื่อเราออกแบบได้แล้ว เราก็เลือกตัวแทนที่ใช่ บริษัทที่ใช่ และแผนประกันที่ใช่ มาคุ้มครองตัวเราและคนที่เรารักครับ สำหรับวันนี้ประกันกับเบนซ์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ